เอาวิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไง ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงแบบในในกระชังแบบนี้เอา
อ่าหนึ่งเราซื้อกระชังมาแล้วทำแบบนี้ค่ะ พักน้ำไว้สักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เปิด แล้วก็เอาน้ำเก่าออก แล้วก็เปิดน้ำใส่ประมาณหนึ่งถึงสองวัน สามารถปล่อยเลย แล้วก็หาพืชน้ำใส่ประมาณแบบนี้เลยค่ะ
ครับ เพิ่มออกซิเจนให้เขา
อ่ะเพิ่มก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าเลี้ยงจำนวนน้อยก็ไม่ต้องใส่
เป็นน้ำแบบไหนถ้าเราเอามาเลี้ยง
อ่า อันนี้ที่หนูเลี้ยงจะเป็น อ่า น้ำน้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาล
ใช่
ที่สูบขึ้นมาข้างล่าง
ใช่ค่ะ
เอามาพักไหม
ไม่ได้พักค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็สูบแล้วก็ปล่อยลงเลย
อ๋อเขาไม่ไม่ทำปฏิกิริยากับตัวปลาใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
โอ้คือเป็นปลาที่แบบหายากเนาะ
หายากแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ
เออบางคนก็
เลี้ยงง่ายตัวเร็วเนี่ยค่ะขี้ไม่เป็น
เอาไปเลี้ยงเป็นการอนุรักษ์ด้วย แต่ว่าถ้าเอาไปทำอาหารนี่แต่ว่าตัวใหญ่มากเนาะ
ใช่ค่ะกินได้ทั้งตัวเลย
นี่ครับ กินได้ทั้งตัวนี่ตัวใหญ่ตัวเท่าที่ชี้เลยนะครับนี่เนาะ
ค่ะ นิ้วชี้นิ้วโป้งได้เลยค่ะ
ครับ